Yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Sabbabuddhānubhāvena
sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena piṭakattayā.
ไหว้พระพร้อมกันอีกครั้งนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
มองซ้ายมองขวา เห็นพญามารแผ่แหนกันมามืดฟ้ามัวดิน บันดาลห่าฝน บันดาลหินไฟ พายุมืดฟ้ามัวดิน อากาศต่างๆ วิปริตวิปลาส ทำให้เทวดาที่มีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจที่แห่ห้อมล้อมล้อมคอยดูพุทธเจ้าหลังจากตั้งสัจจะ คอยดูว่าพระองค์นั้นจะตรัสรู้ในเวลาใดยามใดจะได้โมทนาเข้าเฝ้า เทวดาทั้งหลายรู้ว่าพญามารมากันอย่างนี้ก็ได้แตกตื่นหนีออกไปอยู่นอกแสนโกฏิจักรวาล เสียกำลังใจ เพราะพญามารนี่เขามีฤทธิ์ มีฤทธิ์มีเดช เขาต้องทดสอบผู้มีบุญใหญ่ ทำบุญใหญ่มันก็มีมารใหญ่ ทำบุญน้อยมันก็มีมารน้อย สร้างบารมีนี่ไม่ใช่ของง่าย พระพุทธเจ้าบอก อานนท์ ถ้าเราปรินิพพานไปแล้วเนี่ยนะ แต่เราไปแล้วไม่กลับ ปรินิพพานไปแล้วจะได้กิเลสนิพพาน จะได้ธาตุนิพพานก็ดี เรียกว่าอนุเสสนิพพานก็ดี แปลว่า ละสังขารที่เป็นอัตภาพ เป็นตัวเป็นตน เป็นบุคคลเราเขาไปแล้วนั้น นั่นแหละจะเป็นอนุปาทิเสสนิพพาน นั่นแหละ อันนั้นแหละ เราถึงที่สุด หมายความว่าธาตุขันธ์เราไปหมด แต่หากว่าสิ่งที่ยังเหลืออยู่ เรานี้เกิดมาตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า ด้วยใช้วิธีการปฏิบัติแบบวิริยะปัญญาธิกะ ใช้เวลาบำเพ็ญบารมีสั้น 4 อสงไขยแสนมหากัป จึงได้ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า ฉะนั้นอายุของเราน้อยนะ อยู่ในโลกนี้ สร้างบารมีเร็วแล้วกลับเร็ว ถ้าศรัทธาธิกะ สร้างบารมีด้วยศรัทธาก็ต้อง 40 อสงไขย ถ้าสร้างบารมีด้วยวิริยาธิกะก็ต้อง 16 อสงไขย นับไม่ถ้วน นี่แหละ ที่เราสร้างบุญบุญกันอยู่นี่แหละ นี่แหละ จะไปพบพระศรีอริยเมตไตรยกันอย่างเงี้ย นี่เลย ต้อง 16 อสงไขย ฉะนั้นศาสนาของพระองค์นี่อธิษฐานไว้ ทุกอย่างจะมีแต่ความสุข ความทุกข์ที่เราเห็นประสบกันอยู่ในปัจจุบัน ที่ท่านสร้างนั้นมาเพื่อโปรดเรา องค์ปัจจุบันก็โปรดเรา และพระพุทธเจ้าประเภทสามประเภทนี้ก็มาโปรดสัตว์โลกเหมือนกัน เทวโลกด้วย ยมโลกด้วย แล้วก็ภพภูมิทั้งหมดในแสนกว่าจักรวาลที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ ฉะนั้นก็ดี พระเจ้าตรัสบอกพระอานนท์ว่า อานนท์ ถ้าเรานิพพานไปแล้วนะ สามารถจะทำเจดีย์ไว้เป็นที่ระลึก หนึ่ง ฐานเจดีย์ พระธาตุเจดีย์สร้างได้ สร้างแล้วให้นำพระบรมสารีริกธาตุของพระตถาคตที่ใครได้พบได้เห็น ที่ใครได้รับมอบไปจากพระองค์ปรินิพพาน เขาจะสร้างพระเจดียสถาน จะในประเทศไทยและต่างประเทศ ตั้งแต่เนปาล และก็อินเดีย แล้วก็ในยุคของพวกเรานี่จะเห็นเจดีย์ในประเทศไทยนี่ นับได้นะ ถ้าเป็นวัดนี้ก็นับไม่ได้ เยอะจัด ถ้าเป็นพระธาตุเจดีย์องค์เล็กองค์น้อย องค์ใหญ่องค์โตนี่ ก็มีจำนวนที่คนมีศรัทธา มีบุญวาสนาและเล็งเห็นการไกล เวลาสร้างพระธาตุสร้างเจดีย์ เดี๋ยวนี้มีหลาย